แมลงศัตรูพืชเป็นปัญหาสำคัญของพื้นที่โซนเกษตรกรรม เนื่องจากมีปริมาณที่มากและแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว สร้างความเสียหายต่อพืชผลกสิกรรม และยังส่งผลอย่างมหาศาลต่อผู้ประกอบการกิจการ อุตสาหกรรมผลิตอาหารส่งออก และพบว่ามีแมลงปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับแมลงศัตรูพืชแต่ละชนิดกันเถอะครับ ศัตรูพืชหมายถึงปัจจัยชีวภาพ Biotic Factors ในการกสิกรรมที่ก่อความเสียหายต่อพืชปลูก และเป็นสาเหตุทำให้ศักยภาพของกสิกรรมลดลง หรืออาจหมายถึงสิ่งมีชีวิต ซึ่งทำให้ผลผลิตของพืชปลูกลดลง ศัตรูพืชที่สำคัญได้แก่ แมลงศัตรูพืช โรคพืช วัชพืช และศัตรูอื่นๆ เช่น นก หนู กระรอก ปู ไรแดง หอยทาก เป็นต้นแมลงศัตรูพืชหมายถึงสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ซึ่งสัตว์เหล่านี้ได้ก่อความเสียหายแก่พืชเพาะปลูก แมลงเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ลำตัวแบ่งออกเป็นสามส่วนคือ ส่วนศีรษะ อก และท้อง มีผนังหุ้มลำตัวแข็ง ดังนั้น การเจริญเติบโตของแมลงจึงต้องอาศัยการลอกคราบ การจำแนกชนิดของแมลงที่ถูกต้อง จะแบ่งตามหลักการอนุกรมวิธาน โดยนักกีฏวิทยา แต่ในทางการเกษตรจะขอแบ่งชนิดของแมลงศัตรูพืชออกตามลักษณะของการทำลายดังนี้ แมลงจำพวกกินใบ Leaf Feeder ได้แก่ หนอนผีเสื้อ ตั๊กแตน ด้วงปีกแข็ง แมลงพวกนี้มีปากแบบกัดกิน Chewing สามารถกัดกินใบทั้งหมด หรือกัดกินเฉพาะตัวใบ แล้วเหลือเส้นใบไว้ ทำให้พืชขาดส่วนสังเคราะห์แสง หรือขาดที่สะสมอาหาร หรือขาดยอดอ่อนสำหรับการเจริญเติบโตต่อไป แมลงจำพวกดูดกินน้ำเลี้ยง Juice Sucker ได้แก่เพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่น และมวลต่างๆ แมลงจำพวกนี้มีปากแบบดูด Sucking สามารถแทงและดูดน้ำเลี้ยงจากใบ ยอดอ่อน กิ่ง ลำต้น ดอกหรือผล ทำให้ส่วนต่างๆของพืชที่ถูกดูดกินน้ำเลี้ยง มีรอยไหม้ ใบม้วนเดี่ยวไม่เจริญเติบโต แคระแกรน และนอกจากนี้ แมลงจำพวกนี้ยังเป็นสาเหตุสำคัญของการถ่ายทอด และแพร่กระจายโรค พืชที่มีเชื้อไวรัสเป็นสาเหตุอีกด้วย แมลงจำพวกหนอนชอนใบ Leaf Miner ได้แก่หนอนผีเสื้อ หนอนแมลงวันบางชนิด แมลงจำพวกนี้มักมีขนาดเล็ก กัดกินเนื้อเยื่ออยู่ระหว่างผิวใบพืชทำให้พืชขาดส่วนสังเคราะห์แสง หรือขาดส่วนสะสมอาหาร แมลงจำพวกหนอนเจาะลำต้น Stem Borer ได้แก่ หนอนด้วง หนอนผีเสื้อ และปลวก แมลงจำพวกนี้มักวางไข่ตามใบ หรือเปลือกไม้ เมื่อไข่ฟักออกเป็นตัวหนอน จะชอนไชเข้าไปอยู่ในกิ่ง ลำต้น หรือผล ทำให้ต้นพืชขาดน้ำ และอาหารแล้วแห้งตายไป หรือทำให้ผลไม้เน่าหล่นเสียหายแมลงจำพวกกัดกินราก Root Feeder ได้แก่ด้วงดีด จิ้งหรีด แมลงกระชอน ด้วงดิน ด้วงงวง แมลงจำพวกนี้มีปากแบบกัดกิน มักมีชีวิตหรือวางไข่ตามพื้นดิน ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะเข้าทำลายรากพืช ทำให้พืชยืนต้นแห้งตาย เนื่องจากขาดน้ำและอาหาร แมลงจำพวกที่ทำให้เกิดปุ่มปม Gall Maker ได้แก่ ต่อ แตน และเพลี้ย แมลงจำพวกนี้เมื่อถูกกัดกิน ดูดน้ำเลี้ยงหรือวางไข่บนพืชแล้ว มักจะปลดปล่อยสารบางชนิดลงบนพืช ทำให้เกิดอาการปุ่มปมผิดปกติ บนส่วนต่างๆของพืช เช่น ดอก ใบ ยอดอ่อน ราก และลำต้น จากที่กล่าวมาข้างต้น สัตว์และแมลงสร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมการผลิตอาหารส่งออกเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าโรงงานผลิตอาหารส่วนใหญ่มักจะตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบหรือแหล่งปลูก เมื่อผลผลิตภาคการเกษตรถูกเก็บเกี่ยว จะทำให้เหล่าสัตว์และแมลงศัตรูพืชไม่มีที่อยู่ ไม่มีแหล่งอาหาร เป็นเหตุให้ต้องอพยพมาอยู่ในโรงงานหรือโรงเก็บได้ เช่นหนอนผีเสื้อ ตั๊กแตน ด้วงปีกแข็ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่น มวนต่างๆ ด้วงดีด จิ้งหรีด แมลงกระชอน ด้วงดิน ด้วงงวง ต่อ แตน เป็นต้น สัตว์เหล่านี้ทำให้เกิดความเสียหายกับอาหาร วัตถุดิบ และเครื่องใช้ต่างๆ จึงอาจเป็นแหล่งสะสมของสัตว์พาหนะนำเชื้อโรค โดยหากมีชิ้นส่วนของสัตว์ เช่น ขนหนู ขาแมลง ปีกแมลง ปนเปื้อนอยู่ในอาหารที่เป็นวัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ทำให้อาหารไม่เหมาะแก่การบริโภค และไม่เป็นที่ยอมรับ นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดปัญหาทางด้านสาธารณสุข เนื่องจากเป็นพาหะนำโรคมาสู่คน ทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้อีกด้วยแมลงศัตรูพืชทั้ง หก จำพวก ถ้าจัดแบ่งตามระยะเวลาการเข้าทำลายพืชปลูก และแบ่งได้เป็น สอง ประเภทคือ หนึ่ง แมลงศัตรูพืชประเภทที่เข้าทำลาย ตั้งแต่ระยะปลูกจนถึงระยะเก็บเกี่ยว การทำลายของแมลงศัตรูพืชประเภทนี้ เกิดโดยการกัดกินใบ ยอดอ่อน ตาดอก ดอก และลำต้น หรือการดูดกินน้ำเลี้ยงของยอดอ่อน ตาดอก และกิ่งอ่อน หรือการเจาะไชลำต้น หรือการเป็นพาหะที่ทำให้เกิดการระบาด หรือแพร่กระจายของโรคพืช การทำลายของแมลงประเภทนี้ทำให้ศักยภาพการให้ผลผลิตของพืชปลูกลดลง สอง แมลงศัตรูพืชประเภททำลายผลผลิตในโรงเก็บเกี่ยว Storage Insect Pest แมลงศัตรูประเภทนี้อาจจะวางไข่บนดอกหรือผลของพืชปลูกขณะอยู่ในแปลง แล้วตัวแมลงไปเจริญเติบโต ทำลายผลผลิตขณะอยู่ในโรงเก็บ หรือหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้ว ประเภทของแมลงศัตรูในโรงเก็บแบ่งตามลักษณะการทำลายได้ดังนี้ หนึ่ง กัดกินหรือแทะเล็มภายนอก external feeder ทำความเสียหายเฉพาะภายนอก โดยทำให้เกิดขุย ผิวของเมล็ดถูกทำลาย ถักใยเกาะติดกันเป็นก้อนได้แก่ ผีเสื้อข้าวสาร มอดแป้ง มอดสยาม มอดฟันเลื่อย มอดหนวดยาว ไร และเหาหนังสือ สอง กัดกินภายในเมล็ด internal feeder แมลงจะอาศัยและทำลายอยู่ภายในเมล็ดเพศเมีย มักวางไข่อยู่ที่ผิวนอกเมล็ด เมื่อไข่ฟักเป็นหนอนจะเจาะเข้าสู่ภายใน กัดกินและเจริญเติบโตจนครบวงจรชีวิต ตัวเต็มวัยจะเจาะเมล็ดออกมาทำให้เป็นรู และภายในเป็นโพรง แมลงประเภทนี้ได้แก่ ด้วงงวงข้าว ผีเสื้อข้าวเปลือก มอดข้าวเปลือก ประเภทของความเสียหาย Type of loss หนึ่ง สูญเสียน้ำหนัก Weight loss แมลงสามารถกินอาหารได้มากกว่าน้ำหนักตัวหลายเท่า เมื่อแพร่ระบาดมากจะทำให้ผลผลิตสูญเสียน้ำหนักมาก สอง สูญเสียคุณค่าทางอาหาร Food loss เมื่อแมลงเข้ามาทำลาย จะทำให้เมล็ดสูญเสียคุณค่าทางอาหารไป โดยแมลงชอบทำลายส่วนคัพภะ embryo มากกว่าส่วน endosperm เนื่องจากส่วนคัพภะจะนุ่มกว่าส่วน endosperm สาม สูญเสียความงอก Seed germination loss เนื่องจากแมลงชอบทำลายส่วนคัพภะ เป็นผลทำให้เมล็ดสูญเสียความงอก หรือบางเมล็ดถูกทำลายน้อย แม้จะงอก แต่สภาพของเมล็ดที่งอกจะไม่สมบูรณ์ และไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ สี่ สูญเสียคุณภาพ Quality Loss ทำให้ความสม่ำเสมอของเมล็ดเสียไป การเข้าไปปะปนของแมลง และของเสียจากแมลงทำให้เกิดกลิ่นเหม็น คุณภาพเปลี่ยนไป นอกจากนี้ซากหรือชิ้นส่วนของแมลงที่ติดอยู่กับอาหารทำให้เกิดการปนเปื้อน และคุณภาพเมล็ดเสียหาย เมื่อแมลงเข้าทำลายในปริมาณมากทำให้เกิดความชื้นในกองเมล็ดข้าวเพิ่มขึ้น มีผลทำให้เชื้อจุลินทรีย์เจริญเติบโต ห้า สูญเสียเงิน Money Loss เมื่อแมลงเข้าทำลายทำให้น้ำหนักของผลผลิตลดลง จึงมีผลทำให้สูญเสียรายได้ นอกจากนี้คุณภาพที่เสียไปยังทำให้ราคาลดต่ำลงด้วย หก สูญเสียชื่อเสียง Loss of Goodwill ผลิตผลที่แมลงปนเปื้อน รวมถึงเข้าทำลายจะดูสกปรกและเสื่อมคุณภาพทำให้ผู้ซื้อและผู้บริโภค เสื่อมความเชื่อถือและไว้ใจในผลิตภัณฑ์ของเราได้นั่นเอง จากที่กล่าวมาข้างต้น เห็นไหมล่ะครับว่าแมลงศัตรูพืชตัวเล็กๆ มีเยอะมากมายหลายชนิด สร้างความเสียหายต่อพืชผลกสิกรรมไม่ใช่น้อย แถมยังสามารถสร้างปัญหาที่มีผลกระทบแบบไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ ต่อผู้ประกอบกิจการ ในภาคอุตสาหกรรมผลิตอาหารส่งออกของไทยอีกด้วย พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการพาทุกๆท่านทำความรู้จักกับแมลงศัตรูพืชเหล่านี้ ฝากติดตามชมคลิปสาระความรู้ดีๆ ในตอนต่อไปด้วยนะครับ